โหเพื่อนๆดูสิคะฟินมาก สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านคาเฟ่นะคะ ริมน้ำคาเฟ่ค่ะ กาญจนบุรี ที่นี่เปิด สิบโมงถึง ห้าโมงเย็น เป็นร้านกาแฟเล็กๆ บรรยากาศร่มรื่นมากค่ะ แถมอยู่ติดแม่น้ำแควน้อย ต้นไม้เยอะมาก มีมุมถ่ายรูปน่ารักน่ารักให้เราถ่ายรูปเยอะเลยค่ะ เขาจัดเป็นมุมเป็นซุ้มน่ารักน่ารักค่ะ เหมาะสำหรับคนชอบถ่ายรูปเลย ที่นี่ต้นไม้เยอะมากๆ ย้ำว่าต้นไม้เยอะมาก ที่นี่จะเป็นร้านกาแฟแล้วก็ร้านข้าวแกงนะคะ ทางซ้ายมือเนี่ยลงไปเป็นร้านข้าวแกง แต่วันนี้เราจะไปตรงร้านคาเฟ่ค่ะ เราจะไปกินกาแฟกินเครื่องดื่มอร่อยๆกัน ตรงนี้ค่ะเป็นโซนคาเฟ่ตรงนี้เป็นทางเข้าร้านนะคะ มันจะเป็นเหมือนทางรถไฟนะคะ ไอเดียเก๋ๆน่ารักดีค่ะ ด้านในร้านก็จะตกแต่งมุมน่ารักน่ารักเหมาะสำหรับการถ่ายรูปเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปสั่งเครื่องดื่มขนมทานกันก่อนนะคะ ที่นี่ราคาเครื่องดื่มแบบไม่แพงเลยค่ะ อยู่ที่ ห้าสิบห้าถึงหกสิบห้า บาท ก็จะมีขนมมีเค้กมีเบเกอรี่ ราคาประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ บาท ราคาไม่แพงค่ะ อร่อยด้วย เราออกมานั่งบริเวณโซนที่นั่งด้านนอกนะคะ ที่นั่งด้านนอกนี่คือแบบว่ามีลมพัดเย็นสบายตลอดเลย ตรงนี้เป็นระเบียงไม้ค่ะ มันจะเป็นระเบียงวงกลมเนาะอยู่รอบๆ ตรงนี้นะคะมันจะเป็นระเบียงไม้เหนือคุ้งแม่น้ำแควน้อย เป็นมุมที่คนรอถ่ายรูปเยอะมาก คือนั่งกันแบบชมวิวธรรมชาติฟินๆเลยค่ะ ตรงนี้ค่ะแม่น้ำแควน้อย บางทีตรงนี้จะมีฝูงช้าง มีช้างออกมาอาบน้ำค่ะ เดี๋ยวเราลองดูว่าวันนี้เราจะเจอช้างไหม เพราะว่าตรงนี้จะมีปางช้างค่ะ ก็จะมีช้างออกมาวะอาบน้ำ นี่เราเห็นช้างค่ะ ช้างออกมาอาบน้ำ น่ารักมาก คือบรรยากาศที่นี่คือธรรมชาติจริงๆ ถ้าเพื่อนๆชอบร้านคาเฟ่ที่แบบว่าธรรมชาติร่มรื่นเราแนะนำเลยค่ะ ริมน้ำคาเฟ่กาญจนบุรี